สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณสามโมงสี่สิบนาทีพี่น้อง ตอนนี้นาตาลียืนอยู่แต่พังห้วยพี่น้องสิพามาหาหน่อไม้ น้ำก็เต็มห้วยสิหาได้หรือเปล่าพี่น้อง ว่าน้ำมันเต็มห้วยเฮาย่านข้ามทางนั้นบ่ได้พี่น้อง ก็ ฝนตกพี่น้อง พายุเข้าแต่ว่าช่วงนี้ก็เซาแล้วแม้ก็แดดแดดออกจักหน่อยนั่นก็ฟ้าวหาย้านฝนห่ำพี่น้อง มาหากันเลย ฮ่าน้ำต้นห้วยต้นห้องพี่น้อง อือดีห้างพี่น้อง เป็นตาปลามีเนาะพี่น้อง แต่ว่านาตาลีย่างมานั่นข้ามทุ่งนามาทางพุ่นนะแต่ว่าเฮาบ่ได้ ให้เบิ่งพี่น้องข้ามทางพุ่นเลยเห็นปลาคอมันเต้นอยู่แถวน้ำไหลนะรู้เลยรู้เลยอยู่นะ ซ้ำบ่นับปลาย่านปลาซะพี่น้องเอ้ยย่านปลาคอ มัน มันยาวเดี๋ยวเราละย่าน โอ้โทษโทษ คือจะว่าได้ยินเสียงปากคนโจเจโจเจเด้พี่น้องมาคือบ่เห็น ฉันเป็นไปก่อนนั่นล่ะ โอ้คนก็จะไปก่อนแล้ว คนหาล่ะพี่น้อง เฮาสิมานอยู่บ่ ถ้ามันมาถึงหม้องถึงบ่อนแล้วคนเอาหาพอดีพี่น้องหั้นน่ะ ซับใหม่ๆ คันที่สิได้พี่น้องโอ้ย หาไปมันหมาดวังใดนี่ได้ ผู้ใดอยู่ในพี่น้อง หกหกมืดมืด เพิ่นบ่เอาบ่ตัวนี้มันหก นี่เลยพี่น้อง ผู้นอนนั่นอยู่ในพุ่น อือฮึเก็บเด้ ปาดบรรยากาศพี่น้อง คักขนาดพู้น หน้าผากสุดน้ำเจ็บๆวันนี้พี่น้องเด้น้ำไม้นอนี่ มายืนใกล้น้ำไม้ผู้ดี นี่นอใกล้ๆนี่ ว้าย พ้อแต่น้ำพี่น้องน้ำเต็มห้วย มันจากบกนี่เลย หน่อไม้กับคุณเอาก่อน มาห่างกันสิบนาทีหนึ่งพี่น้อง คุณเอาเบิด นี่หน่อไม้ยอดนี่แหละ อ่านเสียงป่าเขาหาเบิดเลยพี่น้อง เบิ้งจากเบิ้งจากถามเขาดิ ทันบ่ โอ้เด็กน้อยได้ เด็กน้อยโซ โอ้ยเขาหลัดเท่าไรพี่น้องเว้ย โอ้ แต่ว่าต้องกลับคืนพี่น้อง สามคน พ่อผู้หนึ่งลูกลูกสอง แสดงว่าเราไปได้เราต้องกลับคืนพี่น้อง กลับหม่องเก่า นี่เลยพี่น้องได้บ่ได้กระโชกเขาค้างนี่เลยพี่น้องพ่อน้ำใบใหญ่สองยอดพี่น้อง พูดนะพูด สองยอดบักใหญ่ นี่นะ พูดเสียงหัก คักขนาด ยังยอดที่สองพี่น้อง มานอยู่ดี ให้มาน เอาเลย มันเพชรหุ่งมันเดดนะพี่น้องเนาะ โอ้ยยอดนี่คือหักจังซี่ เสียงคือบ่ม่วน แถวนี่บริเวณนี่พี่น้องถ้าว่าน้ำ เต็มห้วยฝนตกแห้งนั่นจิโลอิหยังออกเต็มขึ้นตามต้นไม้เนาะเฮามาเก็บ แถวต้นไม้นี่แหละ ถ้าว่ามันน้ำรวดแห้ง หอดให้หน้าพี่ได้พี่น้องน้ำก็ได้ ย่างมาป่าตัวนี้แหละพี่น้อง หาเบิ่ง จะได้เห็นแล้วพี่น้องนี่เด้ เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าบ่เห็นเนาะ มันก็มีบ่เหลืออยู่ เลาะต่อ ป่าก็หกหกนะพี่น้องคุณ ป่าห้วยมีแต่ มันก็ยังเปียกอยู่พี่น้องฝนตกใหม่ๆ เลอะหมดเลย โอ้สิหมุนได้บ่นี่นะ ป่าหน่อไม้ก็มืดเลยพี่น้องมันว่า มันค่ำนี่เลย ทีนี้พี่น้องเห็นเลยนะ ยอดใหญ่เติบนี่ ไม่บง พัดมันมืดใช่ปะนี่ เฮาก็บ่กล้าเข้าแล้วย่าน ย่านทะลุอูตัวงอแล้วพี่น้อง ป่าหกซ้ำมาผู้เดียว หน่อไม้บ่นี่นะ ไม่ใช่ พอเนงหน่อไม้ เนงหน่อยมันก็เอาพี่น้อง ป้าจะมีแต่น้ำ อะไรเชียงน้ำอะไรไปทะยานที่พี่น้อง น้ำใดไปทะยานที่บ่ ไหลค่อยแห้ง อ้าพี่น้อง จะเป็นว่าคักน้ำใต้จากโดด ซองพี่น้องซองหาหน่อไม้ เที่ยวหวยเที่ยวห้องนี่ แต่เฮาข้ามฝักบ่ได้พี่น้องว่าน้ำมันเต็มเนาะ โอ้ยตกใจเด้พี่น้อง เอียงเขียวๆนึกว่าคนยืน ไปส่องดู อันนั้นน่ะ โอ้ย ผ้าแยงเขา นึกว่าคน อือคนเอาหน่อไม้พี่น้องเข้ามากายมัน ว้ายนางย่านน้ำนี่ ย่านน้ำเลยพี่น้องนะมาผู้เดียว มุนป่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยผุผุบักใหญ่หนึ่ง เสียงน้ำไหลเซลเซล กระตา กระตาอยากกิ้งตะพัง ผ้าหมุนป่าพี่น้อง มาผู้เดียวก็คิด คิดอยู่พี่น้องมันค่ำแล้ว ผู้นอนอยู่ในพี่น้องเขาไปเอาปะ ก็อุ่นน้ำเอฟซีเลยพี่น้องมาผู้เดียวก็ได้ สองหน่อผู้ ผู้ เห็นบ่พี่น้องพี่ เฮาก็เลาะตามเครือหวยพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ย เลาะตามหวย ขอบงมันก็ห่างแน่ เพราะเฮาข้ามพังนะบ่ได้พี่น้อง เลาะได้แต่ฝั่งเดียว โอ้เสียดายพี่น้องอยากข้ามฝั่งนั่นเด้เนาะ คนบ่หามัน พาดพี่น้องเลาะไปเลาะมากับพ่อแต่หวยคือเก่า ค่ำได้พี่น้องยังบ่ได้ ก็เลยบ่เมื่อ เออได้ละยอดหนึ่งพี่พี่พี่ แทบอยู่ลึกแท้ กระตาเอาสิกิ่งบ่กิ่งลงน้ำบ่ บ่เห็นไปเลยเด้อพี่น้อง โอ้ เอาแหนงมัน อุ๊ย ก้อนไม้คือบ่มีพี่น้องบัดนี้ มันก็แล้วแล้วพี่น้องก้อนไม้อยู่ฝั่งนั่นเบิด ฝั่งนี้พัน มันบ่มี โอ้ยพี่น้องข้ามบ่ได้ ไปเบิ่งวังนะ กลับเนาะพี่น้องค่ำแล้ว ดูที่บรรยากาศนางอยู่ผู้เดียวนาง โอ้ โอ้ยตกใจดิเหยียบปลาบ่อยนะ ต้นหนวดแมวพี่น้อง มาปลาจังซี่ขนาดที่พ่อเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเฮ็ดปวก บ่พ่อจักดอกเลย หน่อไม้ก็โคตรมาหาลัดพี่น้องบ่ได้เนาะเขาหาลัด สวนทางกันอยู่เขาก็เลยบ่ได้ขั้นกระทั่นเขาก็สิได้กว่าเก่าอยู่พี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งก่อน เขาก็ได้สำนีพี่น้องได้ถ้วยน้อยหนึ่งเพื่อปอกเพื่อแกงเพื่อปอกแล้ว นั่นแล้วได้ถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้อง ก็ขอบ่ดูคุณหลายสุขูสุคนมื้อนี้พามาหาหน่อไม้พี่น้อง ก็ได้ก็บ่หลายพี่น้องก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเพราะมีคนมาหาลัดก่อน ถ้าว่ามีคนมาเฮาก็ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ก็ขอบคุณคุณหลายก็อย่าลืมกำลังใจพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นางเด้อพี่น้องกดติดตามให้แน่ค่ะพอมีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะสบายดี